อ่า มาเจอกันต่อนะคะ เนื่องจากเมื่อกี้มันให้เวลาคุณครูน้อยนะคะ แต่ละคลิปคุณครูสามารถ อัดได้แค่ห้านาที ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทีละนิดทีละนิดนะคะ นักเรียนจะได้ไม่เบื่อเช่นเดียวกันนะคะคราวที่แล้วคุณครูพูดถึงเรื่องของอิทธิพลของ อารยธรรมอินเดียในภูมิภาคเรา วันนี้เรามาดูอารยธรรมจีนนะคะ อีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะที่เดินทางมาติดต่อค้าขายแล้วก็ต้องผ่านบ้านเราด้วยนะคะ ทีนี้จีนเนี่ยเขาต้องการอะไรจากพวกเรานะคะ ประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ อันดับแรกเลยนะคะ จีนต้องการให้พวกเราเนี่ยส่งเครื่องบรรณาการไปให้ทุกๆในรอบสามปี ภาษาจีนเราเรียกว่าจิ้มกล้องนะคะ ถ้าหากว่าประเทศไหนไม่ส่งไปเขาจีนก็จะไม่ยอมรับการเป็นประเทศหรือว่าการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์ในยุคนั้นนะคะ เวลาที่ประเทศในภูมิภาคเราจะมีการเปลี่ยนกษัตริย์ก็ต้องมีการแจ้งให้กษัตริย์จีนทราบด้วยนะคะ อันนี้เขาก็ก็เหมือนกับพยายามที่จะครอบงำพวกเราโดยไกลๆนะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ จีนเนี่ยเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการค้าขายนะคะ แล้วก็ เป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในภูมิภาคนี้นะคะ แต่ว่า ประเทศไหนก็ตามที่จะไปทำการติดต่อค้าขายกับจีน คุณจะต้องส่งเครื่องบรรณาการไปด้วยนะคะ เครื่องบรรณาการแปลว่าอะไรก็คือเป็นแปลว่าของฝากของกำนันที่เรานำเอาไปฝากให้กับผู้นำประเทศเพื่อให้เขาอำนวยความสะดวกให้กับเรานะคะ ในการเข้าไปติดต่อค้าขายในประเทศจีนนะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะ จีนมีอิทธิพลอะไรกับประเทศในภูมิภาคเราบ้าง อันดับแรกเลยอ่าเรื่องของอาหาร อาหารจีน อาหารจีนคืออะไร ไม่ใช่ขนมจีนนะคะ อาหารจีนนี่อย่างเช่นอ่าก๋วยเตี๋ยวนะคะอ่าจะมีอะไรอีกอ่ะข้าวต้มข้าวต้มบางอย่างที่ที่เขาทานแบบจีนนะคะ มีมีคำศัพท์ที่ที่มาจากภาษาจีนก็ค่อนข้างเยอะที่พวกเราใช้ในชีวิตประจำวันเช่นว่าเจ๊งอ่าอันนี้ก็เป็นภาษาจีนนะคะเซียน อันนี้ก็เป็นภาษาจีนเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนสถาปัตยกรรมหรือสิ่งก่อสร้างอ่าที่แทรกอยู่ในในประเทศเราโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเจอตามศาลเจ้านะคะ ที่อาจจะแกะเป็นรูปมังกรรูปอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเห็น ศิลปะเห็นความงดงามของเขาตรงนั้นนะคะ มาดูหน้าตาอาหารจีนเขาจะใส่อย่างนี้นะคะ คล้ายๆกับ อะไรอะเข่งปลาทูนะคะ คล้ายๆเข่งปลาทู อ่ะลองถามคำถามกับนักเรียนดูว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ระหว่างอารยธรรมโลกที่สำคัญได้แก่อารยธรรมอะไรบ้างอ่าตอบในใจนะคะอ่ามีจีนกับอินเดียนะคะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีภูมิประเทศแบบไหน อ่าเป็นเกาะเป็นที่ราบสูงที่ราบลุ่มแม่น้ำนะเราได้รับอิทธิพลมาจากที่ไหนบ้างนะคะ ก็จีนกับอินเดีย อันนี้คือแหล่งอิทธิพลแหล่งอารยธรรมที่สำคัญที่มีอิทธิพลในภูมิภาคเรานะคะ จีนเข้ามาในภูมิภาคเราได้ยังไง มาโดยทางการค้าขายนะคะอ่ามาดูสรุปความรู้สั้นๆแบบไปแบบรวดเร็วเลย ดู ภูมิประเทศเป็นเทือกเขาเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำดินดอนปากแม่น้ำนะคะอุณหภูมิสูงเกือบตลอดทั้งปีมีฝนตกชุกมีฤดูแล้งนะคะ หน้าหนาวส่วนใหญ่ถ้าทางตอนบนของภูมิภาคก็จะมีอากาศหนาวเย็นนะคะ สิ่งที่สำคัญต่อภูมิภาคเราก็คือเรื่องของการเมืองการค้าเรื่องของศาสนานะ สรุปให้แล้วนะ แหล่งอารยธรรมส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณแม่น้ำนะคะแม่น้ำแม่น้ำแดงในอินเดียในเวียดนามแม่น้ำอิระวดีแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำโขงพวกนี้นะคะ อันนี้ก็สรุปความรู้มาให้นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนก็เดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนถ้าดูไม่ทันนักเรียนก็ย้อนกลับคืนมาอีกครั้งนะคะจะดูกี่รอบก็ได้นะเพราะบางที ด้วยความที่คุณครูมีเวลาน้อยนะคะ จำกัดเรื่องของคลิประยะเวลาเขาให้แค่ห้านาทีเพราะฉะนั้นในแต่ละคลิปคุณครูก็อาจจะไปรีบๆเร่งๆนักเรียนถ้าไม่ทันนักเรียนย้อนกลับคืนมาฟังใหม่นะคะย้อนกลับคืนมาฟังใหม่จะฟังกี่เที่ยวกี่รอบก็ได้คุณครูไม่ว่ากันนะ คุณครูยังไม่ให้การบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ศึกษาคลิปดูอะไรไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปสรุปงานอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ